ใช่ฮะ อะไร
อะไร เฮ้ย ยายเป็นไร
แบงค์ เนี่ยเป็นไงวะ
เฮ้ยยายเป็นไรยาย
ดูมันนี่เป็นไร
เป็นไร
ดูนี่
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่
อะไร
นี่ตรงนี้ตรงนี้เจอแล้วพี่ เฮ้ย
อุ้ย เป็นไร
เจอกูตกใจกูสะดุ้งร่วงเลย
ใคร
นู่นไม่เจอสมิง
เฮ้ย
แบงค์ระวัง
เฮ้ยเข้ามาทำร้าย
ระวังระวังระวัง
หยุดนะเว้ย
ระวัง
ไม่กลัวหรอกสมิงเนี่ย
ไม่กลัวว่า การคิดเป็นแบบไม่ค่อยดี
ต่อสู้กับสมิงก็ต่อสู้มาแล้ว
จะทางมีอาคมเปล่า
ถ้าไม่ใช่กลางคืนนะไม่ต้องกลัวมัน
เอากันตัวไว้
มันไม่มีวิชาคมเยอะหรอก
นี่มันไม่เยอะนะ
แต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ย
ไม่แค่คู่ไงตอนนี้เอาไม่อยู่นะกลางคืน
ถ้ากลางคืนเอามันไม่อยู่มันมีวิชาคมแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยมันเก่งหยุด
ระวังแบงค์ระวัง
มันขึ้นมาไม่ได้มันเจ็บเห็นไหมเชือกอาคมผูกคอมันอยู่ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank ครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมเนี่ยกลับมาหาเพื่อนแฝดผมอีกครั้งนะครับก็คือเล็กใหญ่นะนี่
สวัสดีครับผมใหญ่นะฮะจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยครับผม
สวัสดีครับผมแฝดเล็กนะครับ
แล้วก็มีพา
สวัสดีครับน้องนันนะครับ
ครับแล้วก็นี่นะครับอีกคนหนึ่ง
ครับชื่อวัดนะครับผม
น้องวัดนะครับบอกชื่อช่องอะไรไม่บอกกันเหรอ
วัด ใช่ครับ
วัดผาหลอนครับ
วัดพาหลอน
น้องฟังหรอโอเค
วันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยผมเนี่ยพาทีมงานน้องนันกับน้องวัดมาแล้วก็เพื่อนเล็กเพื่อนใหญ่วันนี้เนี่ยผมจะมาดูสมิงที่
ครับ ผมจับมาให้ท่านฤาษี
เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนเล่าให้ดีกว่าทุกคน
โอเคทุกคนเรื่องมีอยู่ว่าทุกคนวันที่ผมไปขัดห้างนะ ที่น้องตั้มแล้วก็ผมอะไปล่อซื้อมันมาทุกคนด้วยการแบบว่าให้เล็กอะอยู่บนห้างแล้วผมล่ออยู่ข้างล่างนะให้มันมาจับตัวผมสุดท้ายแล้วผมเอาลูกประคำอะที่ลงปลูกเสกมานะ
อืม
คล้องคอมันเลยทุกคนตอนนั้นคือเหมือนมันแสบร้อนปุ๊บพี่มันหมดสติผมเลยแบกไปให้ท่านฤาษี ผมไม่รู้ทำไงต่อคือเราไม่มีวิชาอาคมเหมือนท่านฤาษีใช่ปะท่านฤาษีอะทำการลงอาคมสะกดจิตมันไว้ไม่ให้มันตื่นให้มันหลับไหลเหมือนหลับไหลอาการมันหลับไหลอะมันหลับไหลแล้วก็ให้มันอยู่ในความดูแลของท่านฤาษีไปก่อนเพราะเราไม่สามารถทำได้ซึ่ง
อืม อ๋อ
เมื่อวานผมไปครั้งหนึ่งไปดูอาการมันเห็นว่ามันขอชีวิตมันขอร้องท่านฤาษีปล่อยมันไป
อ๋อ
แต่ผมอะไม่ยอมผมบอกว่าท่านฤาษีอย่าเพิ่งปล่อยเพราะว่าไว้ใจไม่ได้นะเพราะว่ามันอาจจะไปทำร้ายใครต่อหรือว่าอาจจะไปลงของเหมือนเดิมไปหาอาจารย์ของมันที่มันมีอาจารย์คอยให้พลังมันอยู่ทุกคนใช่ทุกคนซึ่งผมก็ได้พา
อ๋อ
Mr. frank กับน้องๆนะจะไปดูกันว่าตอนนี้มันเป็นไงบ้างแล้วก็มันหมดฤทธิ์หรือยังจากการที่มัน
ใช่
โดนจับตัวมาแล้วท่านฤาษีทำการเสกพวกของใส่ตัวมันเงี้ยของเอาของออกจากตัวมัน ประมาณนี้ครับทุกคน
ครับทุกคนครับก็ เรื่องก็น่าจะมีประมาณนี้นะที่เพื่อนเล่ามาแสดงว่าไอ้สมิงตัวนี้วิชาคมแม่ง
ใช่แน่น
น่าจะดีเพราะว่าช่วงเนี้ยที่พวกเราต้องมากลางวันเนี่ยไม่มากลางคืนเพราะว่าช่วงเนี้ยพระจันทร์แม่งเต็มดวงด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
มันจะทำให้สมิงเนี่ยมีวิชาคมที่แกร่งกล้าขึ้นนะทุกคน
ใช่แข็งแกร่งกว่าปกติอ่ะง่าย
ใช่ตอนนี้เนี่ยเราก็แบบมาลึกพอสมควรแล้วนั่นในป่า
ๆใช่ใช่นี่ก็อยู่ป่าลึกละ
มาเจอพวกหินใหญ่หินเยอะมาก
แต่ต้องเดินยาวไปอีกชันอีกนานละอีกกิโล2
ต้องเดินไปไกลไหม
กิโลอ่ะกว่าถึงอ่ะก็เดินยาวเลยอ่ะทุกคนกว่าถึงจุดที่ท่านฤาษีอยู่นะ
โอ้โหทุกคน ถ้ายังไงก็ โอเคครับเดี๋ยวถ้ายังไงก็เราก็จะไปตามหากันเลยดีกว่าทุกคนหรือว่าไปหาท่านฤาษีด้วยนะ
ใช่ไปดูด้วยตอนนี้เป็นไงบ้าง
ไป ทุกคนไปครับ
ทุกคนตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆแล้วก็น้องๆไปกันทุกคนนะเริ่มเดินทางซึ่งเราเริ่มทางแก่จุดนี้ไปเลยทุกคนนะ Mr.
เล็กไป
frank ระวังล้มนะ
โอเค
หินลื่นนะเพื่อน
โอเค ก็ผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมเนี่ย
ได้เห็นสมิง ที่ใกล้ชิดนะ Mr. frank นะ
สมิงที่ใกล้ชิดแล้วก็อีกอย่างอ่ะ สมิงตัวที่โดน พระสะกดจิตตอนเนี้ยมันเป็นยังไงบ้าง
ใช่
โหหินเนี่ยก้อนใหญ่มากๆเลย
เราก็มีโอกาสนานๆทีจะมาร่วม collab ด้วยกันนะ Mr.
ใช่ครับ
frank นะ
ใช่พี่
นานๆผมจะมาทีทุกคน
เราไม่มีด้วยกันบ่อยๆทุกคนนะไอ้น้องอย่าลืมปิดแฟลชเดี๋ยวแบตหมดไว้ปิดแฟลชด้วย ทุกคนก็ไม่อยากให้ทุกคนต้องมาคิดว่าเอ้ยทำไมให้ฤาษีดูแลคนเดียวไม่เข้ามาช่วยฤาษีบ้างล่ะ
ดูลมดูลม
มันแรงมากพี่แฟรงค์
ลมพัดแรงเนี่ยส่อถึงแสดงว่า
เป็นสิ่งไม่ดีป่ะ
มันต้องมีสิ่งไม่ดีแน่ๆ
จะบอกให้ตรงนี้เป็นน้ำตกที่สวยงามมากนะถ้ามีน้ำอ่ะ ตอนนี้น้ำแห้งแต่ว่ายิ่งความสวยงามเท่าไหร่มันยิ่งมีความอันตรายแฝงเข้าไปทุกคน
ใช่ใช่
ซึ่งพวกสมิงก็หากินง่ายขึ้นไงใช่ป่ะ
ใช่ แล้วก็เราพกมีดพก อะไรอุปกรณ์มาหลายอย่างนะทุกคน
ทุกคนก็มีอาคมที่ผมให้ท่านฤาษีลงอาคมให้นะเรื่องนี้เลยทุกคนที่มีที่ซีส่งมาให้ทุกคน
เนี่ย จะเป็นกลุ่มนายพรานที่มาทำมาดักรอสมิง
เนี่ยแฟนดูดิ
อ๋อ
มันไม่ใช่มีแค่กลุ่มเราที่มาดักรอจะบอกว่ามันมีกลุ่ม
ตามล่า
นี่ใช่ไหมที่มาตามล่าสมิงกันอะ
นายพราน ใช่พวกนายพรานจะมาตั้งแคมป์แล้วก็จะบอกว่าเคยมี สมิงนะ ทำร้ายนายพราน
อ๋อสมิงทำร้ายนายพราน
สาหัสนะทุกคน
ใช่สาหัสเลยอ่ะ
สาหัสเลยคือร้อยควรบางคนตาบอดกลับอ่ะ
ใช่
หนักกว่าหมีนะเพราะว่า
ใช่เราต้องระวังตัวมาก
ใช่ใช่สมิงอะที่บ้านก็มีคนหนึ่งลุงคนนั้นอะทุกวันเนี้ยต้องใช้ไม้เท้าเดินนะเพราะว่าโดนสมิงเนี่ยหลอกว่าลูกเมียเจ็บป่วย
ใช่ไหม อ๋อหลอกล่อไป
สุดท้ายเนี่ยหลงเชื่อ
อ๋อ
ใช่
เฮ้ย
สุดท้ายก็เลยเจ็บตัว
ลมพัดแบบบ่อยบ่อยเกินนะ
ไม่ลมแรงกว่ามิสเตอร์แฟง
ลมแรงผิดปกตินะ
ลมแรงมากตรงที่ฟ้าเปิดมากทุกคน
ใช่ ระวังข้างหลังนะหนูหนูระวังข้างหลังเลยนะน้อง
ไม่ต้องกลัว
เพื่อนดูเด้ออย่าเดินตัวเปล่าฟังเสียงกันดูเด้อ
ระวังข้างหลังด้วย
ยิ่งมากลางวันเนี่ยผมไม่กลัวเลยนะผมบอกเลย
เรามาสู้ได้เพราะว่าถึงเจอพวกสมิงแก่ถึงเท้ามาเถอะ นี่คมนี้กูไม่กลัวหรอกนะ
ใช่ มันต้องเดินอีกไกลใช่ป่ะ
ดู
เนี่ยจะเห็นหลายจุดใช่ไหมพวกนายพรานมาตั้งรอนะสมิง
หลายจุดเลยพวกนายพรานมาตั้งรอเนี่ย
เพราะว่าที่เนี้ยสมิงมันไม่มีแค่ตัวเดียวใช่ไหม
ซึ่งมันเยอะ
สมิงมันเยอะใช่ไหม
มันก็จับยากเนี่ยเขาตั้งรอเลยใช่ไหม
มันเป็นจุดที่มันเดินผ่านสมิงจะรู้ไง
ใช่ เป็นทางที่มันลงมา
มันผ่านจะจับทางมันถูกว่าเดินที่ไหนเงี้ยแต่ว่าดูว่ามันมีอาคมใช่ไหมมันแปลงกายได้มันหลบได้อย่างเงี้ยก็จับตัวมันยาก
อืม
ตอนนั้นนั่นน้องวัดดูข้างหลังนี้นะดูข้างหลังน้องวัดเหมือนมัน
ถ้ากลางวันแบบเนี้ยไม่ต้องกลัว
เริ่ม ล็อกใหญ่
มันไม่สามารถมาตะปบเราทันหรอก
แต่อย่าประมาทนะน้องเขาเขาไม่รู้
แต่ใช่แต่อย่าแบบมาเพราะน้องๆเนี่ยยังไม่รู้นะประสบการณ์อย่างน้อย โอ้นี่มันเป็นเหมือนหน้าผาเลยนะ
เราไปจะแสงฤาษีอ่ะ แกบอกว่าแกว่าก็ไม่ค่อยจะ100%นะที่จะเอา
เอาอยู่
ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ใช่ไหม ไม่100%นะคือไม่รับปากไม่ช่วยได้หรือเปล่าแต่ว่าจะทำให้เต็มที่ ที่แกบอกนะ
อืม
ดูดิ เนี่ย ร่องเนี้ย ตอนที่มีน้ำอ่ะมันเป็นทางหากินของมันนะเนี่ย
ใช่
ทางน้ำเนี่ยแล้วก็มันรู้ว่าจะมีพวกอะไรไงชาวบ้านมาหากินมันก็มาดักรอก็มีนะ
ถ้ามี มาซุ่มทำร้ายอ่ะนะ
ใช่ชาวบ้านหาปลาอยู่หายไปเลย
โอ้ ชาวบ้านหาปลาอยู่ๆหายตัวไป
ใช่
ไร้ร่องรอย
ใช่ ไม่พบซากไม่พบอะไรเดี๋ยวจอก็หายไปเลย
แบบไม่มีร่องรอยเลยใช่ไหมพี่
ใช่แบบเพราะว่าเหมือนครับไม่มีใครรู้ว่าหายไปเพราะอะไรหรือว่ามีสาเหตุอะไรก็ไม่มีการต่อสู้ไม่มีการอะไรเลยอยู่หายตัวไปเลย
แสดงว่ามันน่าจะจับอ่ะ
น่าจะโดนมีมันลากไปแล้ว
วันนี้เราก็เดินมาค่อนข้างไกลเลยนะ
โอ้ยได้ก่อนถึงอ่ะ
ไกลมาก
ซึ่งส่วนมากที่เราไปหาที่เราตัดคลิปออกไปเพราะว่าให้มันย่นเวลาไง ถ้าเราถ่ายตลอดเวลาเปลืองทั้งแบตเปลืองทั้งนะแต่ว่าพื้นที่เราใช้เยอะไง
อืม
ไม่ถึงอย่างเล็ก น้ำนู่นใช่ไหมไกลใช่ไหม
เดินหอบเลยนะเนี่ย ท่านฤาษีอยู่ปะ
บอกไม่ถูกเราไม่สามารถรู้ได้เพราะว่า
ดูเนี่ยชิ้นส่วนเสื้อผ้าเนี่ย
โอ้โหดูรอยข่วนเสื้อผ้าที่ขาดยับเยินอะ
เวลามันต่อสู้กับพวก ชาวบ้านอ่ะ
ใช่ไหม
เป็นเสื้อ
บางทีอาจจะเป็นแบบ ไอ้เจ้าของจะตายไปนะแต่ว่าเสื้อมันไหลมาตามน้ำเลย มีความหลอนในตัวทุกคนนะ เสียงจักรจั่นเริ่มร้องทุกคนนะ หน้าร้อนหรือเปล่า
ระวังนะเว้ย
ต้องรอไม่พี่ มันน่าจะเห็น
อันนี้มันเป็นหน้าผาเหรอ
ฮะ
เป็นร่องหินใช่เหมือนน้ำตกยังอยู่ตรงกลางหุบเขาอะ
อ๋อ
กลางหินอะ
โอเค
ซ้อตามรอยเข้ามาตามร่องเข้ามา
หาต่อนะแฟรงค์
ไปดิ
ไปพี่
ไปน้องนัน
เพื่อนผมก็ค่อนข้างจะเหนื่อยทุกคนเพราะว่าเดินทางมาไกลทุกคน
ดูส่องกลับไปดิทางที่เดินมามันไกลมากนะ
โคตรไกลอ่ะไกลจริง
ดูดิทุกคนดูดิ นู่น
ไปต่อดีกว่า
เป็นกิโล
อันนู้นคือสิ่งที่ต้องขึ้นไปอีกดูดิ
ไกลไหม
ไกลไหมดูดิ
ไกลอยู่แล้ว
ต้องข้ามไม้ไปเพราะว่าตรงนั้นเป็นแอ่งลึกใช่ไหม
เราเดินสะพานนะสะพานไม้ค่อยๆเดินนะ
ไป
ตัวก็ขึ้นมีคนแล้วไม่จะแฝงไม้แม่งแก่ว่ะ ไม้แห้งไม่ใช่ไม้แก่ไม้แห้ง
ไปเลยเล็กเล็กน้ำเลย
ค่อยๆเดินนะ
อ๋อ
ระวังระวัง ข้ามไปว่าหินขึ้นง่ายถ้าข้ามหินแบบมันขึ้นลำบากอย่าโยกเยอะนะ
โหมันต้องข้ามคือถ้าตกก็หัวแตกเลยดิเนี่ย ใช่ไหม
มาแตกดิไม่แตกเอาคอหัก
คือถ้าตกหัวแตกเดียวนะทุกคน อย่าเพิ่งเดินมานะเดินมาทีละคนเด้อ
เฮ้ย ขา
ค่อยๆเดินมาฮะ
แม่งอันตรายว่ะ
แฟนขาสั้นแล้วผมอยู่เลยไม่แฟนขาสั้น
ไม่ได้ขาสั้นไม้อะสั้น
อ๋อ
ไม่กลัวอยู่แล้วเดินต้นไม้สูงๆเนี่ยชอบคนคือถ้าตกลงไปก็คือหัวแตกอย่างเดียวอะ
น้องงานเดินคล่องมาก แล้วต่างกับ
คุณดูดิเด้อ
โอ้ย พลาดไม่ได้เลยอ่ะ
มันก็เป็น นี่แหละ
ห้างเก่านายพรานใช่ไหม
ห้างเก่าในพาน
อ๋ออันนี้ห้างเก่าในพัน
เฮ้ยหรือว่าเหมือนจะเป็นน้องเสือมาสร้างไว้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ก็รอเพื่อนใหญ่อยู่นะครับ
ดู ไปดูหินผาดิดูต้นไม้ดิ
ไป
มันเป็นธรรมชาตินะแต่กลางคืนโคตรหลอนนะแฟงบอกเลยนะโคตรที่ผาย
ธรรมชาติจริง กลางคืนเลยนะ
นี่หมู
คืนนี้อ่ะถ้าเรามาเนี่ยอาจจะหมิ่นทำร้ายเลย
ใช่ไป อะไร
อะไร
อะไรพี่
เฮ้ย ยายเป็นไร
แฟงเนี่ยเป็นไรวะ
เฮ้ยยายเป็นไรยาย
ดูมันนี่เป็นไร
เป็นไร
ดูนี่
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่
อะไร
นี่
ตรงนี้
เจอแล้วพี่
เฮ้ย
อุ้ย เป็นไร
เจอกูตกใจกูสะดุ้งร่วงเลย
ใคร
โน่นไม่เจอสมิง
มีพี่
มันดังก็เข้าอยู่มันมาได้ไงวะตรงนี้ไม่ใช่ที่ของมันนี่แฟงตรงนี้กูจับได้ไง
ไหน
แฟงขึ้นมาดู
กูก็นึกว่ามึงตกจากต้นไม้
ระวังระวังเข้าใกล้เข้าใกล้เข้าใกล้แฟง
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยอ๋อแฟงขึ้นมาอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้ ตรงนี้เนี้ย
โอ้ยนี่ไงนี่ไง ใหญ่ใช่ป่ะเนี่ย
เฮ้ย เออ
นี่
อ๋อจะขาดทุกคน นั่งสั่นพี่แฟง
กูก็ว่ากูก็นึกว่ามึงตกมา
ไม่กูผ่านไปเจอกูตกใจกูเลย เหมือนสะดุ้งอะแล้วตกไปข้างหลังอะตั้งตัวไม่ทันตั้งหลังไม่ทัน
เฮ้ยนี่ไง ทำไมมันนั่งสั่นแบบนี้วะ
เฮ้ยกูกลัวไปฝากชั้นสี่ไม่ใช่เหรอใช่ มันสั่นนี่เฮ้ยคอมันคอมีเชือกอยู่มันโดนมัดเชือกไว้ตรงคอมัน
อ้าวเถอะ ตัวมันไม่ได้รอยแผลวะ
เฮ้ยเชือกอาคมเชือกอาคมมีแต่แฟงที่เอามาเชือกอาคมมัดไว้
เฮ้ยพี่ผมเจอท่านฤาษีแล้วพี่นู่น
ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย เมื่อกี้เราไม่เจอไม่เหรอวะพี่แฟง
ไม่เจอ
ไม่เจอพี่ผมก็เพิ่งเจอเหมือนกัน
ดูกันนะ ท่านมาตอนไหนวะ
นั่นนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
เราขึ้นมาเราก็ไม่เจอนะ
กราบท่านก่อนดีกว่า
ท่านฤาษีมาตอนไหนท่านสวัสดีครับท่าน
ระวังระวังระวัง
สวัสดีครับ
ท่านฤาษีสวัสดีครับ นั่งยังไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ท่านเอามามัดวันนี้เหรอครับ แล้วนี้ท่านมันจะไม่หนีครับท่าน ไประวังระวัง
อย่าไปเข้าใกล้
เชือกมันยาว
เชือกมันมีช่องที่สามารถยืดตัวออกมาได้
นั่งสั่นเลย
เฮ้ยนั่งสั่นรอพี่แฟง นี่แขนมันรอยแผลพี่อะไรมันเป็นมัดเลยดิ
แสดงว่าน่าจะถูกมัดมาเป็นคืนแล้วล่ะ
ไม่ใช่แล้วพยายามหนีด้วย มันหนีไม่ได้เพราะว่าเชือกเนี่ยมันร้อน
คือ ลงอาคมไง ตอนนั้นมันไม่กล้าดิ้นเลยไม่ใช่เหรอพอดิ้นปุ๊บเชือกทำให้มันแสบร้อน
แสดงว่าท่านฤาษีน่าจะมาผูกไว้
ท่านฤาษีครับแล้วอย่างนี้ ท่านมาไว้อย่างนี้มันไม่กลัวใครมาเห็นเหรอครับท่าน ก็คือท่านคิดว่าเฉพาะเราหรือเปล่าที่สามารถเห็นได้ที่ท่านจะทำให้เห็นอะ
น่าจะใช่มั้ง
เป็นอย่างนี้ป่ะ
น่าจะใช่อันนี้
แล้วตอนนี้มัน
คืนนี้เราเดินยังไม่ไปถึงจุดนั้นใช่ไหม
ยังอีกประมาณโอ้ย
ใช่ใช่ข้างบนอีกข้างบนอีกไกลเลย
500-600 เมตรอะกว่าถึงอะ ในป่ามันเดินช้านะ
ท่านเอามามัดข้างล่างนี่เลยเพราะว่าด้านบนน่ะบางทีอ่ะ ในพานอะไรเงี้ยไปเจอถ้ำท่านใช่ป่ะไม่เจอตัวท่านก็จริงแต่เจอตัวไอ้นี่ไง
อืม
ท่านก็เลยมาข้างล่างนี่เลย
อ๋อ
เพื่อจะมัดที่หลบแบบไม่มีใครเห็นเลยคุณ
มันไม่มีใครเห็นแน่นอนเพราะมันอยู่ในหุบเขา
เจ็บมาก ระวังนะน้องน้องระวังนะระวังนะมัน
ใช่บังหมดเลยดิเป็น
นี่
เชือกมันยาว
ป่าหมดเลยทุกคนนะดูดิเป็นป่าหมดนะ
หุบเขาบังหมดเลยอ่ะ โอ้ท่านฤาษีโคตรเก่งอ่ะมีวิชาอาคมที่เข้มขลังมาก
ท่านจะมัดไว้นี่ตลอดเลยไหมครับ
มันท่านกำลังบอกว่าจัดการเป็นไงเขาว่าเอาของออกจากตัวมันเหรอ
ใช่
ของอาคมอ่ะ
ตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นยังครับ เริ่มดีขึ้นนะ
มันเริ่มนิ่งนะผม
บอกให้อย่างหนึ่งนะเราพยายามจะถามท่านฤาษีเยอะเพราะ
รู้สึกว่า
ใช่
ว่ามีพี่ FC หลายคนว่าเราถามเยอะเกินไปทำให้ท่านไม่เป็นส่วนตัวหรือว่ามันแบบล้ำเขตเส้นมากเกินไปอะประมาณนั้นอะคือเราพยายามจะไม่ถามท่านเยอะนะแต่ท่านบอกคือต้องฟังท่านนะทุกคน
อืม
มันสั่นๆนะสั่นๆจริงๆมันเจ็บอ่ะ
เนี่ยน้องวัดกลัวไหม
กลัว
กลัวเหรอ ระวังนะระวังนะ
ระวังมันตื้อแล้วทั้งสี่บอกแฟง
ฮะ มาถอยถอย
มันอยู่กันแบบว่าท่านกำลังอะไรเหรอ
ท่านฤาษีบอกเหมือนมันจะตื่น
แต่มันสั่นมากทุกคน
ที่มันสั่นเนี่ย
มันสั่นมากสั่นเพราะฤทธิ์เดชของเชือกอาคมเอา
น่าจะใช่อ่ะ
คือมันเป็นลงโทษหรือเปล่าเพราะว่ามันจะหนีหรือเปล่า
ดูท่านฤาษีเอามาไว้ดิตรงหน้าผาเลยอ่ะ มาเมื่อกี้เราไม่เจอเลยนะ
ใช่เนี่ย
ใช่พี่
แรกกูไม่เจอนะแล้วกูแพนกล้องกลับมากูจะตกจากไม้เพราะว่ากูตกใจย่าเล็กอย่าไปทำมัน อย่าไปทำมัน พ่อทำไมอ่ะพ่อแกทับอ่ะ ทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออถอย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 
เฮ้ยหันมอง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 พี่แฟงระวัง อะไรไก่เด้อโดนไม่รู้นะ ที่ถึงท่านมาที่นี่มันดีมากเลยนะที่แบบเย็นนะ อยู่ใต้ผาสูงมากเลย
คือผมว่าท่านก็ยังมีความเป็นห่วงที่เราไม่ให้มันทรมานเกินไป
ใช่ ไม่อยากให้มันเจ็บมากเกิน
แต่ว่าก็ไม่ได้ใจอ่อนเกินไปไม่ได้จะให้มันแบบว่าปล่อยอิสระไม่ได้เนี่ยทุกคนสังเกตที่คอนะจะมีเชือกคล้องคอเห็นไหม
ใช่ในคอมีเชือกอยู่
มันไม่เห็นชัดมาก จะมีเชือกคล้องคอของมันนะทุกคน
นี่
แล้วอย่าไปอะไรกันนะถ้าตกใจแล้วมันหลุดนะ
มันยาวมากเลยนะ
เดี๋ยวมันหลุดขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะ
เชือกผูกกับต้นไม้เหรอกับหรือว่ารากไม้ตรงนั้น
ผูกกับ
ถูกกับต้นไม้พี่
หินนี่เถาวัลย์อันนี้เถาวัลย์ศักดิ์สิทธิ์
อ๋อซึ่งมันก็ไม่กล้าแกะนะเพราะว่ามัน
เถาวัลย์ อ๋อเถาวัลย์
เถาวัลย์เหนียวมาก
อาคม
ศักดิ์สิทธิ์เอง นี่ใช่ไหมสมิงตัวเนี้ยที่มันดุร้ายอ่ะ
อย่างนี้หมดเลยดิ
ระวังระวังนะ
ดูนักดูหนังไหมเหรอ
จะไปทำร้ายมันแค่นี้มันก็เจ็บพอแล้ว
แค่มาโดนเชือกโลหะผมมันก็ดิ้นไม่ได้แล้ว
ว่าทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเยอะไง
ใช่ไงคือไม่ใช่แค่มันเลยพวกกูไม่เดือดร้อนจริงแบบต้องตามหาอย่างเงี้ย
อืม
ต้องตามหาคนหาอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วก็สัตว์หาอย่างเงี้ย
ท่านฤาษี อ้าว เนี่ยเนี่ย
เฮ้ย คนท่านที่ไหนวะ
หายไปแล้ว
ฮะ
หายอ้าว ได้แล้วอ่ะไม่ใช่แล้วเนี่ยวะไม่ใช่แบงค์เจอป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ ไม่เจอพี่
อ้าวเมื่อกี้ท่านฤาษีนั่งบนหินนี่
ใช่หายไปแล้ว ไม่ไหนวะทุกคน ระวัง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 นะ
ไม่เจอ
แกบอกว่าแค่เรารู้ว่าแกอยู่นี่แต่ว่าแกแบบแม่อยู่ให้อยู่นานหรือเปล่า แล้วก็เห็นเราตกใจพวกก็เลยแต่งตัวออกมาหรือเปล่า
อืม
คือเอาตรงเราเหมือนก็กลัวเหมือนกันกลัวแบบมารบกวนท่านเยอะเกินไปนะเยอะไปนะ
ใช่มันรบกวนท่านแล้วก็ท่านก็เลยแบบให้เห็นแค่นี้หรือเปล่า
ไวมากทุกคนคือแบบโอ้โห
เราแค่แบบหันคุยมันแบบหัน
ไม่เคยเจอนะคุณนะ
ไวมากต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะเฮ้ย
มาท่านอยู่แล้วทุกคนโอ้
แป้งระวัง
เฮ้ยเข้ามาทำร้าย
เฮ้ย
ระวังระวังระวังพี่แฟงระวัง
เฮ้ย ระวังระวัง
หยุดนะเว้ย
พี่แฟงระวัง
ไม่กลัวหรอกสมิงเนี่ย
ไม่กลัวแต่ว่าพี่แฟรงค์คิดเป็นแบบไม่ค่อยดีไง
ต่อสู้กับสมิงก็ต่อสู้มาแล้ว
จะทางมีอาคมเปล่า
ถ้าไม่ใช่กลางคืนนะไม่ต้องกลัวมัน
เอากันตัวไว้
มันไม่มีวิชาคมเยอะหรอก
นี่มันไม่เยอะนะ
แต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ย
ได้แค่คู่ไงตอนเนี้ย
เอาไม่อยู่นะกลางคืน
ถ้ากลางคืนเอามันไม่อยู่มันมีวิชาคมแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยมันเก่งหยุด
ระวังแฟงระวัง
รักษาระยะห่างรักษาระยะห่าง
มันขึ้นมาไม่ได้มันเจ็บเห็นไหมเชือกอาคมผูกคอมันอยู่
แล้วอย่างคือ ท่านสี่คงแบบ เอามันอยู่จริงๆนะ
เอาอยู่ดิ
แค่มันโดนเชือกอาคมมันก็เข้ามาทำร้ายเราไม่ได้
แสดงว่าท่านฤาษีแกก็น่าจะนั่ง อยู่ตรงหินอะไรใหญ่
ไม่ไกลมากหรอกแค่ไม่ให้มันเห็นในสายตานะ
แต่เขาว่าเขาพังตัวแค่นั้นแหละ
ไม่พรางตัว
ใช่
เขาน่าจะนั่งอยู่บนนี้แหละแต่เขาพังตัว
ระวังระวังระวัง มีเสียงไก่ป่าบ่อยมากเลยบางทีอยู่ก็เสียงดังนะมันแบบหนีสักอย่างไก่ป่าเนี่ยอยู่ก็เสียงดังแบบร้องตลอดอยู่ก็เงียบไปเลย
อืม
มันโดนไล่สักอย่าง
มองนะทุกคน
โอเคเราได้เห็นแล้วยังไงต่อเรา ทีนี้เราไปถามท่านต่อเราเกรงใจท่านยังไม่กล้าถามเยอะ
ท่านหายไปแล้วพี่
เออใช่
หาท่านก็หาไม่เจออีก
ใช่ไงเดี๋ยวจะถามท่านแต่ว่าถามไม่ทันเพราะท่านไปแล้ว
ยังไงสมิงตัวนี้มันก็ออกทำร้ายคนไม่ได้แล้วพี่
ใช่เพราะว่าเชือกผมแบบจับตัวมันอยู่แน่นเลย
แสดงว่าท่านฤาษีก็น่าจะนั่งอยู่ตรงนั้นแหละทุกคนที่ผมชี้นะเห็นปะ
ใช่ อาจจะไม่เห็นไงเพราะว่าอาจจะพรางตัวหรือเปล่า
เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสเนี่ยตรงนั้นแหละเพราะว่าอาจจะพังตัวอยู่ก็ได้
จุดมันจุดที่เหมาะมากนะเป็นพื้นแบบนั่งพอดีนะตรงนั้นอะทุกคนเจอไหมที่นิ้วผมชี้อะ
ใช่
จุดที่ท่านนั่งเมื่อกี้นะ
เอาไงเดีย ท่านฤาษีแกน่าจะผูกไว้ตรงนี้แหละ
เราอะ ใช่เราทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราแค่จะมาดูเฉย
ใช่
จะมาอัปเดตให้พี่ FC ทุกคนที่ติดตามอยู่ได้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างที่เราจับตัวมันมา
ใช่
เพื่อให้ได้ดูทุกคนก็เลยไม่อยากจะยังไงเราไม่อยากจะลงมือเองใช่ปะเราไม่มีผู้ที่อาคมแก่งกล้าหาไง
ทำไงดีพี่
ได้เวลากลับแล้วล่ะ
กลับดีกว่าไหมพี่
ใช่
เพราะเราต้องกลับอีกไกลอ่ะ
ได้รู้แล้วว่าตอนนี้ท่านกำลังจัดการมันอยู่
ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วพี่
มันก็ผมมีโอกาสได้พาพวก Mr. frank ทีมงาน Mr. frank น้องๆได้เข้ามาเจอเข้ามาดูนะ
รู้สึกเป็นไงรู้สึกว่าน่ากลัวที่คิดไหม
คือ คือไอ้สมิงตัวเนี้ยกลางวันเนี่ยดูแบบนิ่งๆแบบนี้นะแต่ถ้ากลางคืนเนี่ยระวังเถอะพระจันทร์เต็มดวงอะฤทธิ์เดชมันเนี่ย
ใช่
เยอะมากสมิงทุกตัว
มันจะเปลี่ยนไปคนละตัวใช่ไหม
และเชื่อไหมถ้าไม่มีเชือกในคอมันเนี่ย มันสามารถแบบว่าพูดให้เสียงคนในครอบครัวเราได้
อ๋อแปลงเสียงแปลงกาย
แต่ทุกหมดเลยใช่ไหม
ใช่มันแปลงเสียงแปลงกายให้ได้หมดเลยอ่ะมันหลอกล่อเราทุกทางบางทีมันอาจจะแบบพูดให้เราใจอ่อนให้เราเนี่ยหลงเชื่อมันว่า
บางทีแม่งบางทีมีคำอาคมมาพูดให้เราแบบว่าเตือนตามมันได้นะทุกคน
ใช่ ใช่
มีนะสะกดจิตเออเรียกว่าสะกดจิตอะเออ
มีมันสะกดจิตเพราะอย่างนั้นพวกเราไปไหนมาไหนต้องมีของดีติดตัวตลอด
ใช่ใช่จริงเลยเนี่ย โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวผมขอปิดคลิปกับเพื่อนๆขอกลับก่อนดีกว่าแล้วก็กลับไปพักผ่อนกันนะแล้วก็
กลับไปพักผ่อนดีกว่า
ค่อยหาโอกาสมาดูอีกทีแล้วก็จะดูว่าอัปเดตทุกครั้งว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างในตัวมันทุกคน
ใช่ ไป
ขอบคุณมากที่ชมคลิปมันจบแล้วก็ขอบคุณมากที่ติดตามมาตลอดทุกคนก็ฝากกำลังใจเราทั้ง5คนนะฮะช่องแฝดพาไปเรื่อย Mr.
ครับ
frank แล้วก็น้องนัน ท้าพิสูจน์กับน้องวัดนะครับผม โอเค ไว้มีโอกาสพบกันทุกคนเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าทุกคนขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ไปกันดีกว่าทุกคน ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนเล็กใหญ่นะที่แบบว่าพาผมมาดูสมิงนะทุกคน สมิงตัวนี้กลางคืนเนี่ยผมบอกเลยว่ามันน่าจะโหดร้ายกว่าที่เราคิดนะขณะกลางวันเมื่อกี้มันจะวิ่งมาหาเราแต่ ว่ามันเนี่ยวิ่งมาไม่ได้เพราะว่ามันยังมีเชือกลงอาคมคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน